ครั้งที่แล้ว
อ่า ครั้งที่แล้ว
ตอนนั้นดีไหมคะ
ก็ดีอยู่ค่ะ ยอด ยอดก็เพิ่มขึ้น ขึ้น ขึ้นก็ไม่เยอะแหละเนาะ เราขายนิดหน่อยเนาะ เราขายร้านค้านิดหน่อยก็ดีอยู่ ดี ดีกว่าไม่ช่วย <chuckles> ดีกว่ารัฐบาลไม่ช่วยเนาะ
อ่าแล้วครั้งนี้เขาจะเพิ่มเงินให้ด้วยคิดว่ามันจะช่วยเราได้มากแค่ไหนคะ
ก็แม่ก็ว่าจะ สงสัยจะช่วยอยู่แหละ ช่วยมากขึ้น ก็จะยอดจะขึ้นอยู่เนาะ ก็ดีกว่าไม่ช่วย
อยากฝากถึงรัฐบาลชุดนี้ว่ายังไงบ้างคะ
ก็อยากฝากถึงรัฐบาลชุดนี้ก็ขอให้ช่วย จริง ๆ <chuckles> ให้ช่วยจริงๆนะเนาะ อย่า อย่าพูด อย่าพูด <chuckles> ลอยๆ ค่ะ ประชาชนจะได้ดีใจ จะได้แบบว่า อ้าปากได้นิดหน่อยก็ยังดีเนาะลูกเนาะ ค่ะ หมุนเวียน เงินจะได้หมุนเวียน
ดีสำหรับเศรษฐกิจ คือคือช่วยช่วยให้ประชาชนได้ได้ได้มีรายได้เข้ามาเพื่อใช้จ่ายในการซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคในชีวิตประจำวันถึงจะไม่มากแต่ว่ายอดที่ให้มันมากกว่าเดิมคือเคยให้ร้อยห้าสิบต่อวันคนละครึ่งอันนี้มาเป็นสองร้อยก็เป็นสี่ร้อยแต่มันจะดีหรือไม่ดีสำหรับพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยจะยากอยู่ถ้าเสียภาษีเนี่ยจะยากนิดนึงมันต้องมาเสียเสียซึ่งรายรับเท่านี้แต่เราต้องมาเสียภาษีแต่สำหรับคนที่รายได้อย่างคนที่ที่ได้คนละครึ่งเนี่ยในกลุ่มที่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 เสียภาษีเนี่ยเขาได้ยอดเพิ่มขึ้นมาคือคือเขาไม่เดือดร้อนอยู่แล้วอยู่แล้วเพราะว่าเขาได้ได้ได้มีส่วนที่เขาเสียภาษีเพิ่มขึ้นมาเพราะรัฐให้ สองพันสี่ร้อย แต่อีกกลุ่มที่ไม่เสียเนี่ยก็โอเคแต่พ่อค้าแม่ค้าล่ะถ้าไม่เสียภาษีก็ดีกระตุ้นเศรษฐกิจดีมากเพราะว่าคนต้องจับจ่ายคือให้แล้วต้องใช้ถ้าคุณไม่ใช้คุณก็เสียสิทธิ์แต่ละวันถ้าพูดในแง่นี้ดี
ก็น่าจะพอช่วยได้นะครับ แต่พูดถึงว่าบางทีคนที่เขาได้เขาอาจจะไม่ค่อยมีเงินที่จะเติม
อืม อ๋อ ไปติดตรงนั้น
อา ครับ คือพวกเรา พวกเรา อย่างเงี้ย เราก็พอได้ อย่างงี้ แต่ถ้าคนอื่นเขาไม่ค่อยมีเงินเติม อย่างงี้ ไม่แน่อาจจะไม่มีเงินเติม อาจจะเสียสิทธิ์ อย่างงี้ครับ อา
ก็ดีอยู่ค่ะ ถ้าร้านค้าไม่ได้เสียภาษีนะคะ แต่กลัวอย่างเดียวคือถ้าร้านค้าแบบนี้ถ้าเสียภาษีหนูว่ามันไม่คุ้มเลยค่ะ หนูไม่อยากให้ร้านค้าแบบนี้เสียภาษีนอกจากจะเป็นร้านค้าพวกใหญ่ๆอะ
อืม อยากให้ร้านค้าเล็ก ๆ ไม่ต้องเสียภาษี
ใช่ ค่ะ
เพราะยอดมันก็ไม่ได้เยอะ
ใช่
ครับ
ก็เป็นเสียงของพ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นเนาะค่ะ
ก็เป็น อืม ครับ
เพิ่นบอกว่าบ่อยากให้บ่อยากให้เสียภาษี
อย่าเก็บภาษี
เออ อย่าเก็บภาษีก็ฝากไปถึงทางรัฐบาลให้ร่วมพิจารณาอีกเทื่อนึง